หนึ่งในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ คดีนี้นะคะเป็นเรื่องของชายที่ได้รับฉายาว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เมืองไทยค่ะ และใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงนายสมคิด พุ่มพวงนะคะฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุฆ่าผู้หญิงมาแล้วถึง 5 ราย เพียงในเวลาแค่ 7 เดือนในปีพ.ศ. 2548 ค่ะ และกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหลังจากที่ถูกปล่อยตัวนะคะ ในปีพ.ศ. 2562 เรื่องราวของเขานะคะไม่ใช่แค่การฆาตกรรมแต่อย่างใดค่ะ แต่มันรวมถึงพฤติกรรมที่เย็นชา การหลอกลวงนะคะ หรือแม้แต่การวางแผนที่ซับซ้อนของเขา จนทำให้หลายๆคนนะคะ ต้องตกตะลึงไปตามๆกันค่ะ เหยื่อรายแรกนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2548 ค่ะ พบศพนะคะเป็นหญิงสาวถูกมัดมือไพล่หลังด้วยเสื้อชั้นในค่ะ นอนคว่ำหน้าจมน้ำในอ่างภายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากที่เกิดเหตุไปนะคะ คนร้ายเนี่ยก็ได้ขโมยสร้อยคอทองคำนะคะ รวมถึงโทรศัพท์และรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปด้วยค่ะ ต่อมาในวันที่ 2 มิถุนายนภายในปีเดียวกันนะคะทุกคนก็พบเหยื่อรายที่ 2 ค่ะ เป็นหมอนวดแผนโบราณนะคะ ถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องพักของโรงแรมในจังหวัดลำปางค่ะแต่ค่ะทุกคนแต่ผ่านไปไม่ถึง 2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ในวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยก็พบเหยื่อรายที่3นะคะเป็นหมอนวดแผนโบราณเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนถูกฆ่าด้วยสายไฟรัดคอเสียชีวิตในห้องพักของโรงแรมจังหวัดตรังค่ะทุกคน และผ่านไปแค่อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นค่ะทุกคนก็พบเหยื่อรายที่ 4 นะคะ ในวันที่ 18 มิถุนายนค่ะ ซึ่งเหยื่อรายนี้นะคะก็เป็นหมอนวดแผนโบราณเหมือนเดิมเลยค่ะ ถูกพบเสียชีวิตในห้องพักของโรงแรมในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อเหตุหรือว่าการลงมือฆ่า หรือแม้แต่สถานที่ในการลงมือฆ่าของเขาเนี่ย มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนแค่เปลี่ยนจังหวัดนะเนาะโหจิตใจพูดตรงว่าในระยะเวลาเนี่ยแค่ 4 รายนะ ระยะเวลา 4 รายเนี่ยคือมันไม่ได้แบบห่างกันมากนะ มันแบบอาทิตย์เดียว 2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงน่ากลัวมากและมาถึงเหยื่อรายสุดท้ายนะคะ คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนค่ะ ก็ผ่านไปไม่นานเช่นกันนะคะ และเหยื่อรายนี้นะคะก็เป็นหมอนวดแผนโบราณเหมือนเดิมเลยค่ะ ถูกพบเสียชีวิตในห้องพักเมนชั่นในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คือสมคิดเขานะคะไม่ได้ฆ่าเพียงเพราะว่าเขามีความโกรธหรือว่ามีความแค้นแต่อย่างใดนะคะ แต่เขาฆ่าเพราะว่าความพึงพอใจและความโลภของเขาล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะก็คือมันเป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งเลยนะของมนุษย์จริงๆนะคะทุกคนคือทำอะไรขอให้มีสตินะคะจนกระทั่งในเดือนมิถุนายน 2548 นะคะตำรวจก็จับกุมสมคิดได้ที่จังหวัดตรังค่ะโดยมีชาวบ้านนะคะแจ้งเบาะแสมาว่ามีชายหนุ่มลึกลับนะคะเข้าออกในพื้นที่ค่ะแต่พอสมคิดถูกตำรวจจับกุมเนี่ยในตอนแรกนะเขาก็ให้การปฏิเสธค่ะแต่หลังจากที่ตำรวจนะคะงัดหลักฐานทั้งหมดออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือรวมถึงคำให้การพยานนะคะและข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะคะสุดท้ายสมคิดก็ยอมรับคำสารภาพค่ะสมคิดนะคะเขาก็ยอมรับว่าสาเหตุที่เขาลงมือฆ่าเหยื่อนะก็เพราะว่าความโลภและความพึงพอใจส่วนตัวนะคะเขามองว่าการฆ่าเนี่ยเป็นการหาเงินที่เร็วที่สุดและง่ายที่สุดค่ะและที่สำคัญนะคะเขาไม่เคยรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำเลยแม้แต่นิดเดียว